สวัสดีค่ะท่านผู้มีเกียรติทุกท่านสำหรับวันนี้เป็นพิธีการจับรางวัลผู้โชคดีจากการจัดแคมเปญ Glorious Chinese New Year ที่ The Mall Department Store ทุกสาขา Emporium Department Store และ Paragon Department Store ระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมา เพื่อฉลองและมอบความพิเศษให้กับลูกค้าในช่วงเทศกาลตรุษจีน ลุ้นชิงโชครับรางวัลตั๋วเครื่องบินไปกลับพร้อมที่พัก สี่ วัน สาม คืน ที่ Aman at Summer Palace ปักกิ่ง บริการ Private City Tour หนึ่ง วัน และบริการรถรับส่งสนามบินโรงแรมสำหรับ สอง ท่าน มูลค่ารางวัล สองแสน บาท จำนวน ห้า รางวัล รวมมูลค่าทั้งสิ้น หนึ่ง ล้านบาทค่ะ โดยรางวัลแบ่งออกเป็นผู้โชคดีของ The Mall Department Store ทุกสาขา Emporium Department Store และ Paragon Department Store จำนวน สาม รางวัลค่ะ และสมาชิกเมืองไทยสไมล์คลับจำนวน สอง รางวัล แล้วในวันนี้เราจะได้ทราบแล้วค่ะว่าใครจะเป็นผู้โชคดีที่ได้รับรางวัลสุดพิเศษในครั้งนี้ และก่อนอื่นดิฉันขอแนะนำผู้บริหารจากเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน ที่ให้เกียรติมาร่วมจับรางวัลในครั้งนี้ค่ะ คุณชนิดาประสมสุข ผู้อำนวยการฝ่ายบริหารพันธมิตรสัมพันธ์บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนค่ะ และผู้บริหารจากบริษัทเดอะมอลล์กรุ๊ปที่ให้เกียรติมาร่วมจับรางวัลค่ะ คุณพรทิพาณลำพูน ผู้จัดการฝ่ายปฏิบัติการซูเปอร์เดอะมอลล์รามคำแหงค่ะ และผู้ร่วมเป็นสักขีพยานในการจับรางวัลในครั้งนี้ได้แก่ คุณศิวกรเสนสอน ผู้สื่อข่าวจากหนังสือพิมพ์ เอ เอส ที วี ผู้จัดการค่ะ สำหรับตอนนี้ก็ได้เวลาสมควรแล้วค่ะ ขอเริ่มพิธีการจับรางวัลผู้โชคดีจากรายการ Glorious Chinese New Year ค่ะ ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญ คุณชนิดาประสมสุข ผู้อำนวยการฝ่ายบริหารพันธมิตรสัมพันธ์บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนค่ะ ให้เกียรติจับรางวัลตั๋วเครื่องบินไปกลับพร้อมที่พัก สี่ วัน สาม คืนที่ Aman at Summer Palace ปักกิ่ง บริการ Private City Tour หนึ่ง วัน และบริการรถรับส่งสนามบินโรงแรม ให้กับสมาชิกเมืองไทยสไมล์คลับจำนวน สอง รางวัลค่ะ และผู้โชคดีจากสมาชิกบัตรเมืองไทยสไมล์คลับ รางวัลตั๋วเครื่องบินไปกลับพร้อมที่พัก สี่ วัน สาม คืน ที่ Aman at Summer Palace ปักกิ่ง บริการ Private City Tour หนึ่ง วัน และบริการรถรับส่งสนามบินโรงแรม ที่จะได้รับได้แก่ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณพรทิพาณลำพูน ผู้จัดการฝ่ายปฏิบัติการซูเปอร์เดอะมอลล์รามคำแหงค่ะ ให้เกียรติจับรางวัลตั๋วเครื่องบินไปกลับพร้อมที่พัก สี่ วัน สาม คืนที่ Aman at Summer Palace ปักกิ่ง บริการ Private City Tour หนึ่ง วัน และบริการรถรับส่งสนามบินโรงแรมจำนวน สาม รางวัลค่ะ และสำหรับผู้โชคดี สาม ท่านนะคะ ได้แก่คุณ ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีที่ได้รับรางวัลนะคะ ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านผู้บริหารและท่านสักขีพยานให้เกียรติถ่ายภาพร่วมกันค่ะ สุดท้ายนี้ดิฉันต้องขอขอบพระคุณท่านผู้บริหารทุกท่าน ที่ทำให้พิธีการจับรางวัล ของรายการ Glorious Chinese New Year สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีสำหรับวันนี้หน้าที่ของดิฉันหมดลงแล้ว ขอบคุณและสวัสดีค่ะ